สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณแม่สายสตรองมาแล้วนะคะ ใครมีปัญหาเหมือนกันบ้าง ดูพุงสิคะ เศร้ามากๆเลย ดู หนึ่งเดือนจากที่เราหลุดเรามีปาร์ตี้มาตลอดในช่วงปีใหม่ดูสิคะ โอ้โห มันมีผลมากๆเลยนะเหล้ายาปลาปิ้งทั้งหลาย มีผลให้เรา มีพุงอย่างนี้ <laughs> อยากจะชวนเพื่อนๆที่หลุดมาตั้งใจกันใหม่นะคะ ปีใหม่แล้วเรามาตั้ง smart goal กันสำหรับคุณแม่สายสตรองอยากประกาศกร้าว smart goal ของตัวเองว่าภายใน สาม เดือน อยากลดตรงพุงหมาน้อยนี่ให้ได้ สอง นิ้วแล้วก็ต้องการที่จะมีร่อง สิบเอ็ด แล้วนะคะ ไม่ใช่มามาไปไปแบบนี้แล้วมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า วันนี้วันที่ เจ็ด มกรา วันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ มาดูกันระหว่างนี้จะมาอัพให้ดูนะคะว่าในแต่ละวันคุณแม่สายสตรองทำอะไรบ้าง เพื่อให้เกิดความสำเร็จมาให้กำลังใจกันด้วยนะ แล้วก็มาทำไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปเริ่มกิจวัตรเลย